สวัสดีครับ ผม MarkMetalFootballTravel ครับตอนนี้นี่ผมมาอยู่ในพื้นที่ของเนินเขา A1 ครับหรือภาษาอังกฤษก็คือ A1 Hill นะครับที่ตั้งอยู่ในเมืองเดียนเบียนฟูครับซึ่งอยู่ทางตอนเหนือของประเทศเวียดนามนะตรงด้านนี้นี่ก็จะเป็นตั๋วค่าเข้าชมสำหรับ A1 Hill นะฮะก็ราคาสำหรับผู้ใหญ่นะครับอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น ดง Vietnam หรือตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ สามสิบ บาทนะฮะตรงด้านนี้นี่ก็จะเป็นอาคารที่สำหรับจำหน่ายตั๋วหรือว่าจุดที่จะขายตั๋วเข้าชมนะครับด้านหน้านี่ก็จะมีเป็นร้านขายของที่ระลึกเนี่ยครับผมเดินเข้ามาจากจุดบริเวณด้านนี้นะแล้วก็กำลังจะเดินพาทุกท่านเนี่ยไปชมบรรยากาศด้านบนของเนินเขา A1 Hill นะฮะส่วนด้านตรงนี้นี่ก็เป็นห้องน้ำนะครับนี่ครับเดี๋ยวเดินขึ้นบันไดตรงนี้นะฮะจะเป็นลักษณะเนินเขาซึ่งในอดีตเนี่ยเคยเป็นสถานที่ในการทำศึกสงครามยุทธการเดียนเบียนฟูนะฮะเอาครับเดี๋ยวเรามาติดตามรับชมคลิปกันต่อครับ ตอนนี้นี่ผมก็เดินขึ้นมายังบริเวณด้านบนของเนินเขา A1 นะครับ ก็ถือว่าเป็นสมรภูมิการสู้รบระหว่างฝ่ายเวียดมินหรือว่าฝ่ายของ Vietnam นะครับกับทางด้านของกองทัพจากฟากฝั่งตะวันตกก็คือฝรั่งเศสซึ่งในสมัยอดีตเนี่ยเคยเป็นเจ้าอาณานิคมของ Vietnam นะฮะเนี่ยเขามีทางเดินขึ้นไปนะเป็นบันไดเป็นขั้นไปนะครับสำหรับสถานที่แห่งนี้เนี่ยค่าเข้าชมนี่ก็อยู่ที่ประมาณ สองหมื่น ดงหรือประมาณ สามสิบ บาทนะครับแล้วก็เปิดให้เข้าชมเนี่ยตั้งแต่ช่วงเช้าประมาณ เจ็ดโมงครึ่งนะครับจนไปถึง สิบเอ็ดนาฬิกาแล้วก็จะหยุดพักเที่ยงนะครับก่อนจะมาเปิดอีกครั้งตอน สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีหรือว่าบ่ายโมงครึ่งนะครับจนไปถึงประมาณ ห้าโมงครึ่งตอนนี้ที่ผมมาถ่ายคลิปเนี่ยเป็นช่วงเวลาประมาณบ่ายสามโมงยี่สิบนะฮะนี่ครับเราจะเห็นนะครับว่ามีร่องรอยของเขาเรียกกันว่าเป็นการเจาะพื้นที่นะครับหรือว่าขุดหลุมขุดอุโมงค์นะครับเพื่อใช้ในการเป็นยุทธวิธีในการที่จะโจมตีพวกข้าศึกศัตรูนะครับก็เป็นยุทธวิธีแบบบ้านๆนะครับที่ทหารฝ่ายเวียดมินหรือ Vietnam เนี่ยใช้กันนะครับคือสู้รบกันแบบซึ่งซึ่งหน้าเนี่ย Vietnam ก็อาจจะแพ้นะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันจะต้องมีกลวิธีหรือว่ายุทธวิธีในการสู้รบนะครับที่เรียกว่าต้องใช้เล่ห์เหลี่ยมนะครับอย่างในสงคราม Vietnam เนี่ยก็ใช้วิธีการสู้รบแบบในหลุมหรือว่าในรูนะครับในการสู้กับพวกทหารอเมริกันนะครับส่วนการสู้รบที่เดียนเบียนฟูเนี่ยก็ใช้วิธีการเจาะอุโมงค์นะครับแล้วก็เจาะภูเขาเข้าถึงกันนะครับเพื่อเป็นยุทธวิธีในการที่จะเอาชนะทางด้านของฝรั่งเศสนะครับ นี่ตรงนี้รู้สึกว่าเหมือนมีเป็นภาพแกะสลักนะฮะ นะครับแล้วก็จะเป็นเนินขึ้นไปเป็นมีบันไดเดินขึ้นไปเป็นชั้นๆนะครับ ด้านบนนี่ก็จะมีการปลูกพวกต้นไม้มากมายนะครับ ก็มีอยู่หลากหลายชนิดนะสำหรับ ต้นไม้ภายใน A วัน Hill นะเดี๋ยวผมจะ เดินขึ้นไปบริเวณจุดด้านนี้นะ ดูครับว่าจะมีอะไรที่น่าสนใจอีกบ้างนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ของ Vietnam นะ แล้วก็เป็น สงครามเดียนเบียนฟูที่เกิดขึ้นในช่วง ปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่นะครับ ระหว่างฝ่ายเวียดมินเจอกับทางด้านของฝรั่งเศส การสู้รบเนี่ยกินระยะเวลาประมาณห้าสิบกว่าวันนะ ก็พอมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวบ้างนะครับสำหรับ พื้นที่ของเนินเขา A วัน เนี่ยครับเราก็จะเห็นร่องรอยของ พวก เศษซากวัตถุนะครับ แล้วก็ร่องรอยของ สงครามในอดีตนะฮะ นะครับเดี๋ยวเดินขึ้นไปบริเวณจุดด้านบนนะครับ เนี่ยครับมายังบริเวณจุดด้านบนนะตรงนี้รู้สึกว่าจะมีเป็น อนุสรณ์สถานนะฮะ ที่จะตั้งอยู่บริเวณด้านบนนี้นะครับ ก็จะคล้ายๆกับ เป็นพวก อนุสรณ์สถานที่ เกี่ยวกับยุคสงครามเดียนเบียนฟูนะฮะ นะครับก็มี คำอธิบายนะ เป็นทั้งภาษา Vietnam แล้วก็ภาษาอังกฤษนะครับ นะครับสงครามนี่มีประมาณสามสิบเก้าวันนะฮะ ตั้งแต่วันที่สามสิบมีนาคม ไปจนถึงเจ็ดพฤษภาคมของปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่นะครับ สุดท้ายเนี่ย Vietnam กองทัพ Vietnam เนี่ยก็สามารถ ยึดครองภูเขา เนินเขาหรือว่ามีชัยชนะในสมรภูมิที่เนินเขา A วัน แห่งนี้ได้นะ แต่ก็มีทหารจำนวนมากมายครับที่ต้องมา เสียสละนะครับหรือว่าสละชีพในยุทธภูมิหรือว่าสมรภูมิสู้รบครั้งนั้นนะครับ เนี่ยด้านบนเราก็ จะมองเห็นวิวทิวทัศน์ต่างๆนะฮะ นะครับเดี๋ยวไปชมจุดของบริเวณรถถังกันนะครับ ก็ Vietnam ในสมัยดีนี่ก็เจอกับสงครามใหญ่ๆเนี่ย ก็มีช่วงยุคทศวรรษที่ห้าสิบเนี่ย พวกเขาเจอกับสงครามกับ ทางด้านของฝรั่งเศสหรือเรียกกันว่ายุทธการเดียนเบียนฟูนะฮะ แล้วก็ในช่วงยุคทศวรรษที่เจ็ดสิบเนี่ยก็ เจอสงคราม Vietnam นะก็เป็นสงครามเย็นนะครับเป็นสงครามตัวแทนนะ ซึ่ง Vietnam เหนือกับ Vietnam ใต้เนี่ยสู้รบกันนะครับ โดย Vietnam เหนือเนี่ย ได้รับการสนับสนุนจากสหภาพโซเวียตหรือพวกคอมมิวนิสต์นะครับส่วน Vietnam ใต้นะก็ได้รับการสนับสนุนจากโลกเสรีหรือว่าสหรัฐอเมริกานะครับ นี่ครับตัวรถถังนะฮะที่เคยใช้ในยุคสงครามเดียนเบียนฟูนะครับ นี่คือ ยานพาหนะที่เป็นอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ใช้จริงๆครับในช่วงยุคสงครามนะฮะ เดี๋ยวผมจะ อ๋อตรงนี้นึกว่าเป็นคำอธิบายนะ ไม่ใช่นะครับ คำอธิบายอาจจะอยู่ตรงด้านนี้นะฮะ นะครับคำอธิบายของตัวรถถังครับ The Basili นะครับ Basili นะครับ ก็เป็น รถถังของกองทัพฝรั่งเศสนะฮะ ทำลายในช่วง ยุค ปีหกร้อยเจ็ดสิบสี่นะครับน่าจะเป็นช่วง ยุค สมัยนะครับเนี่ยครับ เนี่ยครับปีสามร้อยสิบหกนะครับ แล้วก็เคยใช้ในสมรภูมิครับช่วงเดียนเบียนฟูในช่วง เดือนเมษายนปีหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่นะฮะเนี่ยครับ ตัวของรถถังนะฮะ เนี่ยก็จะมีจุดของรถถังนะครับบริเวณด้านนี้แล้วก็ ตรงด้านนี้นี่ก็จะเป็น จุดไว้สำหรับน่าจะเป็นจุดของหลุมศพนะฮะ อ้อเป็นจุดของหลุมศพของ ทหารทั้งสี่นะครับ Grave of Four Soldiers นะครับก็เป็นทหารของฝ่ายเวียดมินนะก็น่าจะเป็นทหารที่ค่อนข้างจะ มีชื่อเสียงนะครับของทางฝ่ายเวียดมินหรือทางฝ่าย Vietnam นะครับ เอาครับนี่ก็เป็นบรรยากาศส่วนหนึ่งครับเดี๋ยวเรามาชมคลิปบรรยากาศของเนินเขา A1 กันต่อครับ เอาครับบริเวณจุดด้านหน้าตรงนี้ก็น่าจะเป็นจุดของอุโมงค์หรือว่าพวก บรรดาหลุมหลบภัยนะครับ ที่ถูกใช้ขึ้นในช่วงสมัยยุคยุทธการเดียนเบียนฟูนะครับ ก็เป็นป้อมปราการลักษณะนี้ก็คล้ายๆกับพวกบังเกอร์นะครับ เนี่ยครับเดี๋ยวเราเข้าไปชมบรรยากาศบริเวณด้านภายในกันนะครับว่าจะมีลักษณะเป็นไงเข้ามานี่ค่อนข้างจะ มีลักษณะนี่ค่อนข้างจะแคบนะครับแล้วก็มืดนะฮะ นะครับก็ จะเป็นจุดที่บรรดาพวก ทหาร เวียดมินหรือว่าทหาร Vietnam นี่ ใช้ในการ หลบหรือว่าเป็น ที่ในการ อีกจุดหนึ่งที่ใช้ในการสู้รบนะครับเนี่ยฮะ ก็จะมีการทำเป็นอุโมงค์แบบนี้นะ แต่นี่หน้าตานี่ออกไปแนวพวกชาวพวกฝรั่งชาวตะวันตกน่าจะเป็นกลุ่มของทหารฝรั่งเศส นะครับ นะครับอุโมงค์ตรงด้านนี้นี่ก็ลักษณะนี่ค่อนข้างจะแคบนะครับตรงนี้นี่มีกรงประตูนะครับไม่สามารถออกไปได้นะเพราะว่ามีกุญแจ นะครับเนี่ยด้านในนี่ค่อนข้างจะมืดเลยนะครับถ้าไม่ได้มีการเปิดไฟนี่ก็ มองอะไรแทบไม่เห็นเลยนะฮะ เนี่ยครับลักษณะนี้ค่อนข้างจะ คับแคบแล้วก็แออัดอยู่พอสมควรนะฮะ เนี่ยด้านภายในนี่ก็สามารถเดินเข้าไปได้อีกนะครับ เนี่ยครับแต่ด้านนี้ที่ก็ มืดมองอะไรไม่เห็นนะฮะ จริงๆเนี่ยเขามีจุดไว้สำหรับเปิดไฟด้วยนะฮะ เนี่ยไว้สำหรับเปิดไฟด้านนี้แต่ไม่ลองดีกว่านะครับ เดี๋ยวเราไปชมบริเวณอีกจุดหนึ่งนะฮะ เนี่ยครับก็คือจุดทางลงไปด้านล่างตรงนี้นะฮะ เนี่ยครับตรงด้านนี้ข้างในจะมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวเรามาดูนะ ก็ลักษณะก็จะดูเล็กแล้วก็คับแคบ แล้วก็ภายในนี่ก็ค่อนข้างจะมืดนะครับ เนี่ยครับ ผมไม่ได้มีไฟฉายมานะฮะ เนี่ยครับแล้วก็ทางออกก็จะอยู่ด้านจุดตรงนี้นะเนี่ยครับที่เห็นเป็น ทางสว่างๆนะฮะ นะครับก็มองอะไรแทบจะไม่เห็นนะครับสำหรับ บริเวณด้านภายในนะ นะเดี๋ยวผมจะ เดินออกไปตรงจุดที่มีแสงสว่างเล็ดลอดเข้ามานะครับ นี่ครับโอ้โหเป็นจุดทางยาวเข้าไปเลยนะฮะ นี่ครับตรงนี้ก็จะมีเป็นจุดทางออกครับก็เนี่ยครับเป็นการเจาะพวกภูเขาหรือว่าเจาะอุโมงค์นะครับซึ่งเป็นอีกหนึ่งยุทธวิธีครับที่ใช้ในการสู้รบในยุคสมัยสงคราม Dien Bienฟูนะฮะ ก็ถูกสร้างขึ้นเพื่อการสงครามโดยเฉพาะนะครับ นี่จุดด้านเมื่อสักครู่นะครับ ตรงนี้นี่เป็นประตู นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินให้ชมรอบๆนะฮะ อ๋อแล้วมีเป็นทางค่อนข้างจะดู มีความซับซ้อนอยู่พอสมควรนะครับ นี่ก็คือยุทธวิธีในการ ออกแบบของการ สู้รบนะฮะเนี่ยครับในยามศึกสงครามนี่ใครที่จะ ต้องการหาชัยชนะเนี่ยก็ต้องพยายามหาทางนะครับหรือว่า ยุทธวิธีต่างๆในการที่จะ มาใช้ในการกำราบหรือว่า เอาชนะพวกบรรดาข้าศึกศัตรูนะครับ นี่ครับ ก็ บริเวณตรงด้านนี้นี่ก็จะมีผู้คนนี่มา ถ่ายรูปนะครับแล้วก็ มาชมบรรยากาศกันนะฮะ ตรงนี้นี่รู้สึกว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวชาว Vietnam นะฮะ นี่ครับเนินเขา A1 นะฮะตรงด้านนี้ก็เป็นจุดของรถถังที่ชมบรรยากาศกันไปเมื่อสักครู่นะครับ นี่ครับบรรยากาศของ เนินเขา A1 ครับ หนึ่งในสถานที่ทางประวัติศาสตร์ที่ เกี่ยวข้องกับ ยุค ยุทธการเดียนเบียนฟูนะฮะ นะครับเดี๋ยวไปชมบรรยากาศ บริเวณส่วนอื่นๆกันต่อนะครับ ตรงด้านนี้นี่เริ่มที่จะมีผู้คนมาค่อนข้างจะเยอะแล้วนะฮะ ตรงนี้นี่รู้สึกว่าจะเป็นพวกหลุมหรือว่าพวก อุโมงค์ของบรรดากองทัพชาวฝรั่งเศสนะครับเนี่ย Trench of the French Army นะของกองทัพฝรั่งเศสนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับก็จะเป็นลักษณะที่มีการขุดเจาะลงไปนะฮะ เพื่อเป็นยุทธวิธีในการสู้รบนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยฝ่ายชนะนี่เป็นฝ่ายของกองกำลัง คอมมิวนิสต์ของ Vietnam นะครับ ก็ฝ่ายหนึ่งเนี่ยก็ถือว่าสู้เพื่อปกป้อง เพื่ออิสรภาพแล้วก็เพื่อประเทศชาตินะครับส่วนอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเป็นฝ่ายของเจ้าอาณานิคมอย่างฝรั่งเศส นะครับเนี่ยตรงด้านนี้ก็จะมีทางเดินเข้าไปอีกนะฮะ เนี่ยก็มีจุด ให้ชมนี่ค่อนข้างจะเยอะแล้วก็มีความน่าสนใจมากมายนะครับ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศบริเวณด้านนู้นกันต่อนะฮะ เราก็จะเห็นพวกร่องรอยนะของพวก สิ่งก่อสร้างนะครับแล้วก็ร่องรอยเกี่ยวกับ ประวัติศาสตร์ในอดีตนะครับในยุค ยุทธการเดียนเบียนฟูนะครับซึ่งเกิดขึ้นในช่วงเดือนมีนาคมถึงเดือนพฤษภาคมของปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่นะฮะ โอ้ตรงนี้นี่รู้สึกว่าจะเป็นหลุมหรือว่า ลักษณะนี้ค่อนข้างจะใหญ่เลยนะครับนะครับ นะครับลักษณะเราจะเห็นนะว่ามีลักษณะนี้ค่อนข้างจะกว้างก็ใหญ่แล้วก็ ลึกลงไปประมาณหนึ่งนะครับ ตรงด้านนี้นะ นะครับก็เป็นอีกหนึ่ง ร่องรอยที่เราได้พบเห็นนะว่าเป็นร่องรอยเกี่ยวกับทางประวัติศาสตร์ของการสู้รบนะครับ ในด้านนี้มองไปเราเราจะเห็นวิวภูเขานะครับวิวท้องนานะครับ แล้วก็บรรยากาศ บริเวณรอบชานเมืองเดียนเบียนฟูนะฮะ ซึ่งตั้งอยู่บริเวณทางตอนเหนือของประเทศเวียดนาม เมืองเดียนเบียนฟูเนี่ยก็ เป็นเมืองที่อยู่ติดกับชายแดนของประเทศลาวนะครับ ผมเดินทางมาจากเมืองอุดมไซในประเทศลาวนะฮะแล้วก็นั่งรถมินิบัสนี่ ใช้เวลาในการเดินทางร่วมๆเจ็ดชั่วโมงนะฮะจากอุดมไซมาที่เดียนเบียนฟูนะครับ เมืองนี้นี่ก็จะมีพวกบรรดา ชาวไทยดำนะครับ ก็อาศัยอยู่กันค่อนข้างจะเยอะนะครับ เขาเรียกกันว่าเป็นเมืองแถนนะครับ นะครับ เดี๋ยวเรามาชมบรรยากาศบริเวณจุดด้านล่างกันต่อครับ ส่วนตรงด้านนี้นี่รู้สึกว่าจะเป็น อุโมงค์เอาไว้สำหรับ คลานหรือว่ามุดไปนะฮะเนี่ยครับ ไม่สามารถที่จะเดินตรงๆไปได้ครับ ต้องใช้ลักษณะคลานหรือมุดเข้าไปนะฮะเนี่ยครับ แล้วก็จะไปออกบริเวณจุดทางด้านตรงนู้นนะฮะ นี่คือ สิ่งที่เราจะได้เห็นกันครับในช่วงสงครามนะครับ มีทั้งการมุดการลอดการคลานนะครับ เพื่อหาวิธีที่จะมา เอาชนะข้าศึกศัตรูให้ได้นะครับ เนี่ยครับก็จะมีจำนวนพวกหลุมจำนวนมากเลยนะครับ ที่ถูกสร้างขึ้นไว้นะ เนี่ยตรงนี้ก็จะมีบริเวณจุดทางลงอีกเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ภาพแกะสลักนะครับ ที่จะถ่ายทอดเรื่องราวของการสู้รบนะฮะของพวกบรรดาทหารเวียดมินนะครับ เนี่ยครับเป็นการสู้รบกันระหว่าง ทหารฝ่าย Vietnam นะครับ หรือว่า Vietnamese People Army ครับกับฝ่ายทหารของฝรั่งเศสนะครับ ในช่วงเดือนมีนาคมถึงเดือนพฤษภาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ นะ ด้านนี้นี่ก็คือทหาร Vietnam นะ ด้านบนนะครับ ส่วนด้านล่างนี่รู้สึกว่าจะเป็นทหารของกองทัพฝรั่งเศสนะฮะ เนี่ยตรงด้านนี้นี่ก็ จะมีเป็นหลุมมากมายนะครับ เนี่ยครับตรงนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งนะฮะ ก็ถือว่ามีอยู่จำนวนไม่น้อยเลยทีเดียวครับสำหรับ พวก หลุมหรือว่า อุโมงค์การสู้รบต่างๆนะฮะ นี่เราก็จะมีสะพานไม้ไว้สำหรับเดินนะฮะ
打仗啊，发劲呢。
นะครับแล้วก็เดินข้ามไปนะฮะ นะครับเดี๋ยวพาไปชมบริเวณอีกจุดหนึ่งนะครับ นะครับก็ค่อนข้างจะกว้างครับสำหรับบริเวณพื้นที่ของ A1 Hill หรือว่า เนินเขา A1 นะฮะ นี่ครับสะพานตรงนี้เนี่ยเป็น ลักษณะเป็นทางสะพานไม้นะฮะ นี่ครับ ก็ส่วนใหญ่นี่ก็ยังยึด รูปแบบเดิมๆนะครับไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนอะไรมากมายนะสำหรับ พื้นที่ของเนินเขา A1 หรือว่า A1 Hill นะฮะ ในด้านหลังนี่เราจะเห็นพวกบรรดาเป็นบ้านเรือนของบรรดาชาวบ้าน พวกชุมชนนะครับ ที่ตั้งอยู่บริเวณเนินเขานะฮะ เนี่ยครับก็จะมีอยู่หลายหลังเลยนะครับสำหรับบ้านเรือนของบรรดาชาวบ้านหรือว่าชุมชนนะฮะ นะครับก็จะมีเป็นบริเวณพื้นที่จุดสู้รบด้วยนะครับเนี่ยครับ Battle Trench of the Vietnamese People Army นะครับเนี่ย ด้านนี้ก็จะเป็นพื้นที่ของจุดไว้สำหรับสู้รบต่างๆนานานะครับ เนี่ยพื้นที่ค่อนข้างจะกว้างนะครับ บรรยากาศนี่ก็สามารถเดินชมกันได้นะแต่แนะนำนะฮะมาในช่วงประมาณเช้าๆเนี่ยก็น่าจะดีนะเพราะว่ามาในช่วงบ่ายนี่แดดค่อนข้างจะแรงนะครับ อากาศนี่เริ่มร้อนนะครับ นี่ครับบรรยากาศ ของ เนินเขา A1 นะครับหรือว่า A1 Hill นะครับซึ่งเคยเป็นสมรภูมิการสู้รบระหว่างกองทัพ Vietnam กับกองทัพฝรั่งเศสนะครับในช่วงยุทธการเดียนเบียนฟูซึ่งเกิดขึ้นในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่นะครับ เอาครับสำหรับคลิปเรื่องราวของ A1 Hill ครับหรือว่าเนินเขา A1 นะครับที่ตั้งอยู่ในเมืองเดียนเบียนฟูของประเทศ Vietnam ก็คงจะมีประมาณนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขอบคุณครับ